สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ผม ไอ้ก้อง รับจำนำรถยนต์บ้านที่ดินนะครับ วันนี้จะมาแบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง เราจะต้องเตรียมตัวและเตรียมใจอย่างไรนะครับ ก่อนที่ไฟแนนซ์จะมา ยึดรถของเรา และหลังจากยึดไปแล้วต้องเตรียมใจว่าจะต้องเจอ อะไรบ้าง และจะปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับ เราก็ จะได้ปฏิบัติ ตัวและปฏิบัติใจถูก ความทุกข์และความกังวลก็จะคลายลงไป เพราะเราทั้งเตรียมตัวและเตรียมใจว่าเราจะต้องเจออะไรบ้างนะครับ ก็เพื่อให้ผ่าน ยุค ภาวะของวิกฤต โควิดไปให้ได้นะครับ อันดับหนึ่งก็คือ สิ่งหนึ่งก็คือเราต้องรู้ว่ารถเราเนี่ยที่เขาจะมายึดเราเนี่ยมันเกินสามงวด หรือยังนะครับ เพราะถ้าเกินสามงวดแล้วเราต้องเตรียมตัวและเตรียมใจว่าจะต้องปฏิบัติอย่างไร เพราะถ้าสามงวด เรายังนำไปขับอยู่บนท้องถนน แล้วเรา ยังขับไปทำงานอยู่นะครับ อย่างไรก็ถูกยึดแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเรารู้ว่า รถเราเนี่ยเหลือไม่มากนะครับ ลองดูซิคุยกับเขาว่าเราจะปรับโครงสร้างให้มันต่ำลงมา เหลือสักครึ่งหนึ่งได้ไหม ทำได้นะครับ เขายินยอม เพราะเขาเรียกว่าหาทางออกร่วมกัน นะครับ เราก็จะผ่านไปได้ด้วยดี อันนี้คือสิ่งหนึ่ง อีกสิ่งหนึ่งเราก็ดูว่า เราเหลือ รู้แล้วว่าเหลือเท่าไหร่นะครับ เราก็ลองดูซิว่าเราสามารถที่จะกู้ธกส หรือว่าสหกรณ์ที่ไหน เพื่อที่จะมาโปะให้เป็นภาระหมดกับภาระทางไฟแนนซ์ไป นะครับ แล้วก็เป็นหนี้ทางธกสหรือว่าสหกรณ์ที่เดียว เพราะสหกรณ์และธกสนะครับ เขาจะจ่ายรายปีก็จะเบานะครับ เพราะเรารู้ว่าอีก ถ้าเราไปคุยกับเขาแล้ว นะครับ เขา เขาบอกได้ หรือว่าที่จะเรารู้ว่าเราจะจ่ายได้นะครับ แล้วเราก็ไปคุยกับธกสแล้วนะครับธกสอาจจะได้อีกสองเดือนหรือว่าสามเดือนนะครับ อาจจะไม่ทันการนะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราพอติดเกินสามงวด เราก็ต้องระมัดระวังนะครับ ก็อย่าให้ไฟแนนซ์เจอรักกันนะครับ เพราะถ้าเจอเขาก็ต้องยึดไปนะครับ หรือไม่เขาก็จะบอกว่า ลองขับรถมาเพื่อที่จะคุยกันนะครับ ปรับยอดต่างๆนะครับ อันนั้นก็เป็นสองคมเหมือนกัน เพราะโอกาสที่เราจะได้รถกลับคืนมาก็คงจะยาก เขาอาจจะยึดไปเลยในกรณีที่เราติดเหลืออยู่เยอะนะครับ เอาไปเป็นความรู้ นะ ถ้าสงสัยขั้นตอนไหนก็จะทักมาเพื่อหาเป็นข้อมูลก็ได้ยินดีนะครับ ก็ในเมื่อ เรารู้วิธีทำต่างๆเหล่านี้แล้วนะครับ หรือไม่เราลองดูซิว่าเราลองขายออกไป แล้วแบบอาจจะเหลือติดมือมาสักหมื่นสองหมื่นเราต้องยอมรับสภาพให้ได้นะครับ สิ่งหนึ่งเราก็จะไม่เสียเครดิตเพราะถ้าเราเสียเครดิตอาจจะสามปีห้าปี นะครับที่เราจะทำธุรกรรมเคลื่อนไหวทางการเงินอะไรกับ สินเชื่อต่างๆไม่ได้เลยนะครับโอกาสเราก็จะสูญเสียเพราะเราไม่ได้แย่ตลอดเราอาจจะแย่แค่ตามภาวะของเศรษฐกิจโดยรวมนะครับ ก็ถ้า อย่าไปเขาเรียกว่าหาทางออกแบบสั้นๆบางคนไปคิดขายดาว นะครับตัวนี้คือหนีเสือปะจระเข้นะครับ คิดไว้ให้ดีเลยนะครับเพราะถ้าเราขายดาวแล้วเราจะต้องเปลี่ยนสัญญาทันทีถ้าไม่เปลี่ยนสัญญาอย่าไปปล่อยรถไปนะครับเด็ดขาดนะครับและถ้าเงินยังไม่ครบก็อย่าปล่อยเด็ดขาด เพราะถ้าเราขายดาวโดยที่เราไม่เปลี่ยนชื่อให้เป็นชื่อของคนซื้อต่อนะครับเสี่ยงครับเราดีใจวันที่ ขายดาวได้แค่นั้นแหละเราต่อ หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มทุกข์ใจนะครับ เพราะทุกอย่างมันต้องจบที่ตัวเรานะครับเจ็บแต่จบก็คือให้ไฟแนนซ์ยึดไปเลยดีกว่าสมมุติถ้าเรายังทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ อย่างน้อยเราก็จะเจอ รับผิดชอบค่าส่วนต่างที่เขาเอานำไปขายทอดตลาดนะครับก็คือจะเป็นส่วนที่จะเล่าใน ลำดับถัดไปนะครับ เพราะสุดท้ายถ้าเราหาวิธีทำนะครับสามแล้วสองแล้วหนึ่งแล้วนะครับไม่ไหวจริงๆนะครับ เรียกเขามาเลยดีกว่า นะครับ เพราะถ้าคุณขายดาวแล้วคุณไม่เปลี่ยนสัญญานะครับ อย่านะครับเสี่ยงเสี่ยงมาก นะครับปวดหัว นะครับ รถก็หาไม่เจอนะครับเราต้องมารับผิดชอบส่วน ยอดรวมทั้งหมดนะครับ ตอนเงินดาวที่ทำการซื้อขายกันก็ได้มาแค่หมื่นสองหมื่นไม่คุ้มครับ เอารถคืนไฟแนนซ์ไปเลยถ้าเราหาวิธีทำไม่ได้แล้วนะครับ เพราะไฟแนนซ์เขาก็จะไปประมูลขายนะครับถ้าขาดทุนเท่าไหร่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ พอเราเข้าไปขายทอดตลาดหลังจากที่เขา เราตามให้เขามายึดหรือว่าตามเอารถกลับไปแล้วนะ นะครับ เขาก็สมมติว่าเขาไปขายขาดทุนแสนห้านะครับตัวนี้เราก็ต้องยอมรับสภาพนะครับโดยที่ไปไกลเกลี่ยหรือว่าคุยกันที่ศาลนะครับเป็นกระบวนการ นะครับหลังจากประมูลขายเขาเรียกว่าขายทอดตลาดไปแล้วขาดทุนนะครับศาลก็จะ เราอย่าหลบหนีภาระตรงนี้นะครับเพราะถ้าเราหลบหนีไงเราก็หนีไม่พ้นนะครับ เราต้องรับนะครับอย่างน้อยเราก็ อาจจะ จ่ายในยอดส่วนต่างแค่ สองแสน อะไร ก็ดูว่าขั้นต่ำเดือนละเท่าไหร่ที่เราไหว สามพัน ห้าพัน นะครับศาลเขาก็รับฟังนะครับประเด็นตัวนี้ เพราะถ้าเราไม่รับผิดชอบหนี้ส่วนต่างตัวนี้ที่ไฟแนนซ์เอาไปขายทอดตลาดแล้ว หรือว่าประมูลแล้วขาดทุนนะครับ ไม่ยอมหือไม่อือนะครับ เขาก็จะตามสืบทรัพย์ว่าเรามีทรัพย์อะไรให้เราตามสืบบ้างนะครับ เขาไม่ได้ยึดนะครับ เขาจะตามมาสืบแล้วก็อายัด ไว้นะครับ แต่ถ้าทรัพย์นั้นเป็นของคู่สมรสเรานะครับ แล้วคู่สมรสนั้นได้มาก่อนที่จะมาอยู่กับเรานะนั้นเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตามอายัดนะครับ อันนี้คือคนละประเด็น แต่ถ้าคู่สมรส เรามีทรัพย์ร่วมกันหลังจากที่มาอยู่ร่วมกับเรานั่นแหละตัวนั้นอายัดได้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น หุ้นในสหกรณ์ต่างๆนะครับ เงินฝากในที่ต่างๆ เขาก็จะตามอายัดนะครับ อาจจะปันผลปลายปีเราก็จะ เบิกเอามาใช้ไม่ได้ เราจะเกิดธุรกรรมในการกู้ เพื่อที่จะมาเคลียร์ภาระต่างๆ ก็ไม่ได้นะครับเขาเรียกว่าตามสืบและอายัดเกิดการ shortcut ไว้ครับ ก็คือเราเกิดเดินกระบวนการอะไรต่างๆ ในสถาบันการเงินระดับ ต่างๆ ไม่ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเขาตามสืบเราแล้วของเราก็ไม่มีของคู่สมรสก็ไม่มีนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังอีกอย่างก็คือในกรณีที่พ่อแม่จะโอนทรัพย์มรดกให้เรานะครับ ถ้าโอนมาช่วงนี้นะครับ ก็ อาจจะแจ็คพอตนะครับเขาตัวนั้นแหละอาจจะ ตามอายัด นะครับ อายัดทรัพย์ นะก็ต้อง ระมัดระวัง นะครับ แต่ถ้า อายัดเราไม่ได้ เขาจะตามไปดู คน กู้ร่วมหรือว่าผู้ค้ำเรานะครับ ตัวนั้นเราก็จะเป็นปัญหาที่คนค้ำ เจอกรณีแบบนี้มาเยอะนะครับ ภาระต่างๆนะครับ รับผิดชอบดีกว่า อย่าให้ไปเป็นภาระกับคนค้ำเลยนะครับ เพราะ เราก่อเราก็ต้องแก้นะครับ เพราะไม่งั้นความปวดหัว หรือว่าความเดือดร้อนก็จะนำไปสู่ผู้ กู้ร่วมนะครับ เขาก็จะตามไปสืบทรัพย์ของผู้กู้ร่วมมีอะไรบ้างนะครับ อายัดอะไรได้บ้างนะครับ อันดับแรกเขาก็อายัดก่อนนะครับ แล้วเขาดูว่าจะแล้วก็ทำตามขั้นตอนของเขาในลำดับถัดไป ว่าเขาจะอายัดเสร็จแล้วเขาจะทำอะไรนะครับ มันก็มีกระบวนการของเขาในระยะเวลาของเขานะครับ เมื่อเรารู้เช่นนี้แล้วนะครับ สาม สอง หนึ่ง เราต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับเราจะแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับ เพราะทุกอย่างมีทางออกมีทางแก้ นะครับ ก็ไหนๆเมื่อ มันจะเจ็บแล้วก็ควรให้จบที่รุ่นเราในเรื่องของปัญหาคลาและคาซังนะครับอย่าให้เป็นภาระกับคนอื่น แสดงเรื่องราวของความรับผิดชอบนะครับต่อตัวเราและสังคม สิ่งที่สำคัญมากกว่าเครดิตทางการเงินก็คือเครดิตทางความน่าเชื่อถือเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะอีกสามปีห้าปียังไงเมื่อเราไปติดต่อธุรกิจ กับใครที่ไหนแห่งใดนะครับ ตัวนี้เป็นเรื่องสำคัญอย่าลืมว่าเราไม่ได้แย่อย่างนี้ตลอดเราต้องฟื้น เพราะถ้าเราเครดิตไม่ดีแล้วความน่าเชื่อถือไม่มีแล้วนะครับเพียงแค่ว่าอารมณ์ชั่ววูบไม่รับผิดชอบในตรงนั้นนะครับอนาคตเราหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นจงรักษานะครับ ซึ่งเครดิต ในความเป็นตัวเราและเครดิตทางการเงินไว้ให้ดี นะครับ ก็ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ถูกใจฝากกดแชร์นะครับแล้วก็ฝาก กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานนะครับ ก็มีทั้งใน YouTube นะครับเงินมีตา แชนแนล นะครับในเพจจำนำรถยนต์บ้านที่ดินครับ ด้วยรักและปรารถนาดีนะครับถ้ามีปัญหาสิ่งอื่นสิ่งใดที่คิดเองไม่ออกก็ทักมาจะช่วยแนะนำให้นะครับ สวัสดีครับ